สวัสดีอีกเช่นเคย วันนี้จะเอาปลาไปปล่อยอีก ปลาดุก บ่อสุดท้ายแล้วครับ ล็อตสุดท้ายแล้ว ได้สามตัวแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกัน ตอนนี้ 8 โมงครึ่งครับ 8 โมง 25 นะ เดี๋ยวไปปล่อยปลากัน ที่เดิมครับ ที่เดิมนะ ที่เดิมนะครับ จุดนี้เลย เอาไปเลย ที่เดิมครับ ที่เดิม บริเวณตรงนี้เลยครับ เอาลงตรงนี้เนี่ย ตั้งนี้ ไปเลย ปลาประมาณ 20 ตัว เอาน้ำใหม่เขาก่อน ปลาดุกนะครับ ที่เราเลี้ยงไว้ อันนี้ปล่อยหมดหม้อ หมดบ่อแล้ว จะหาปลาใหม่มาเลี้ยง ไปแล้ว โอ้ ปลาดุกกลายเป็นปลาดุกหนองปลาดุกนาไปแล้ว ใช่ละ เบื้องเนี่ย ไปหรือยัง ยังไม่ไป
เป็นบาดแต่มัน
ยังไม่คุ้นชิน มาปล่อยหนองนี่ประมาณน่าจะ 30-40 ตัวได้แล้วมั้ง หมดบ่อครับ จากบ่อเล็กสู่บ่อใหญ่ สู่ธรรมชาติอันสวยงาม นี่เลยเนี่ย เรียงก่อน หางกระรอกบ่ มันกำลังไป กำลังงงอยู่ หากินเองได้อสูนะ อยู่ให้ได้นะ อยู่ให้รอด อยู่ให้โต ขยายพันธุ์บ่ได้ดิบาดนี้ ตอนเรียบร้อยแล้ว ตัวนู้นยังไม่ไปไหนเลย ครับ บรรยากาศตอนเช้าๆ นะครับ ที่หน้า อบต. บรรยากาศตอนเช้าๆ นะ บรรยากาศดี หนองใหญ่ครับ หนองใหญ่ บ่อน้ำธรรมชาตินะ บ่อน้ำธรรมชาติใหญ่ๆ เลย อยู่ตรงนี้แหละ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบก่อนนะฮะ สำหรับการปล่อยปลาครั้งสุดท้าย ล็อตสุดท้ายนะครับ ในบ่อบ้านเรา เจอกันคลิปหน้าครับ ชอบก็ไลค์ ใช่ก็แชร์นะฮะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ นะ ที่เราจะพาท่านไปนู่นไปนี่นะฮะ โอเคครับ โอเคครับ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ ท่าน้ำ